อันนี้ตำอะไรจ๊ะ
ตำกล้วยจ้า
กล้วยอะไรกล้วยดิบเหรอ
กล้วยดิบค่ะตำกล้วยกล้วยตานีนี่แหละค่ะ
กล้วยตานี
ส่วนมากคนอีสานจะ รู้จักกันดี
แล้วมันจะฝาดไหม
ไม่ฝาดค่ะ แซ่บหลาย
แซ่บหลายแล้วถ้าเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
เออก็ไม่ขาดซะแล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> แม่ค้าเป็นคนที่ไหนคะ
จ้าคนนครสวรรค์ค่ะแต่ว่าได้
นครสวรรค์
แฟนคนขอนแก่นลูกครึ่งขอนแก่นภูเก็ต
อืม
เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วค่ะ
ตำกล้วยนี่ให้กี่ลูกคะ
สองลูกสามลูกแล้วแต่ขนาดค่ะ
อื ม ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีค่ะ ตั้งแต่โดนรีวิวไป ลูกค้ามาตาม รีวิวเยอะมาก
โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยปลาร้ามีแบบเป็นตอนๆด้วยนะ เท่าไหร่คะครกนี้
ก็50 บาทค่ะ
เขาไม่เขาไม่ขายถูกจะขายเอาสังคมเหรอ ไอ
<laughs>
อะไรนะซุปหน่อไม้มีแต่คนตกใจนะคนที่คอมเมนต์อะ
ค่ะ เราเป็นคนชอบกินเนาะ บางคนก็รายได้น้อย ก็เลยขายเอาราคาย่อมเยา ลูกค้าซื้อได้ไหมคะอยู่ได้ค่ะ
แล้ว อันนี้ตำกล้วยตานีใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ เครื่องไม่ครบนะคะเพราะว่ามะยมไม่มีแต่แซ่บค่ะรับรอง ขาดมะยม
ใครนะคะที่ถามหาตำกล้วยอยู่นะคะมาที่ร้านส้มตำเจ๊อ้วนได้เลยค่ะทุกคนแซ่บไหมจ๊ะ
แซ่บค่ะแซ่บเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
ใครที่อยากทานนะคะแวะมาได้เลยค่ะพิกัดร้านนะคะอยู่ตรงนี้เลย ปักหมุดมาที่พันเทพซอย3นะคะหน้าปากซอยจะมีร้านท็อปเดลี่อยู่นะคะร้านอยู่หน้าปากซอยริมถนนแบบนี้เลยค่ะเป็นร้าน local ส้มตำที่รสชาติปลาร้านัวมากทุกคน